สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินที่เขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อเรื่องว่าเรื่องของคนใจนักเลง รายละเอียดมีดังนี้นะครับ นายกนี่นักเลงเต็มตัวแก้รัฐธรรมนูญเลือกตั้งบัตรสองใบใครๆก็ฟันธงว่าเข้าทางทักษิณนายกคงไม่หลงเกมแต่โหวตวาระสามเมื่อวาน สิบ กันยายน หกสี่ ทั้งสสทั้งสวสายทหารโหวตผ่านตามเกณฑ์รัฐธรรมนูญกำหนดพรึบพรับหลายคนสงสัยนี่เท่ากับเปิดทางให้ทักษิณกลับบ้านอย่างเท่ๆนี่นาเพราะการให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด เท่ากับการเลือกตั้งกลับไปเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่พรรคใหญ่กินรวบพรรคเล็กตายเรียบระบบบัตรสองใบนั่นใบหนึ่งใช้เลือกสสเขตที่รัก สี่ร้อย คนส่วนอีกใบใช้เลือกพรรคที่ชอบคนชนะเขตได้เป็นสสไปเลยคนแพ้แพ้ไปเลยไม่มีการเอาคะแนนคนแพ้ไปรวมคำนวณหาสัดส่วนสสพึงมีพึงได้เป็นสสปฏิเสธอย่างตอนนี้สรุปง่ายๆกลับไปใช้ระบบคำนวณสสปฏิริษีหนึ่งร้อยคนแบบเดิมคนและพรรคที่แพ้ก็คะแนนตกน้ำหายไปหมดส่วนคนและพรรคที่ชนะก็นำคะแนนที่แต่ละพรรคได้รับเลือกตั้งมาคำนวณแบ่งหนึ่งร้อยเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์กันไปเอาเป็นตกลงว่าการแก้เป็นบัตรสองใบผ่านรัฐสภาเรียบร้อยแล้วดองไว้สิบห้าวันระหว่างนี้ใครเห็นว่าการแก้แบบนี้ผิดหลักของรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติมาแล้ว เข้าชื่อตามเกณฑ์ไปยื่นต่อประธานรัฐสภาเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ถ้าครบสิบห้าวันแล้วคือตกประมาณยี่สิบห้ากันยาไม่มีใครยื่นคัดค้านก็นำร่างแก้ไขนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ต่อไปแทนมาตรา แปดสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันภายใน หก เดือนกกต.ต้องไปร่างแก้ไขกฎหมายลูกคือพรบเลือกตั้งสสว่าด้วยกฎกติการะเบียบวิธีการให้เป็นไปตามร่างแก้ไขสองมาตรานี้ให้แล้วเสร็จหลักใหญ่ๆคือถ้าเผอิญมีการยุบสภาเลือกตั้งทั่วไปหลังประกาศใช้แล้วแม้กฎหมายลูกยังไม่เสร็จระบบบัตรสองใบก็ต้องใช้เลย โดยกกต.ต้องออกกฎกติกาชั่วคราวใช้เหมือนวัคซีนฉุกเฉินแต่ช่วงยังไม่ประกาศใช้ถ้ามีเลือกตั้งต้องใช้ตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันพอเข้าใจกันแล้วนะทีนี้ถึงตอนเมาส์กันละถ้าถามว่าผมเห็นเป็นอย่างไรในเรื่องนี้ตอบได้เลยว่ายังไงก็ได้เพราะระบบบัตรใบเดียวทุกคะแนนนั้นเป็นน้ำเชื้อเกิดสสปฏิเสธก็ทั้งดีไม่ดีดังเห็นอยู่ระบบบัตรสองใบพรรคเล็กตายหมดพรรคใหญ่กินรวบอาจเกิดระบบประชาธิปไตยเบ็ดเสร็จอย่างยุคทักษิณทั้งดีไม่ดีมันเครือกัน ก็คือดีไม่ดีนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ระบบหากอยู่ที่ตัวคนโดยเฉพาะผู้จะมาเป็นตัวนำระบบมากกว่าหลักการประชาธิปไตยระบบเลือกตั้งให้ประชาชนเป็นผู้ชี้ขาดผ่านการเลือกฉะนั้นเลือกตั้งสองใบเลือกคนที่ชอบแยกกับพรรคที่ใช่สร้างผลประโยชน์สองเด้งกับชาวบ้านอย่างที่รู้กันในระบบเลือกตั้งมันเท่ากับวัดใจทั้งผู้ถูกเลือกมาเป็นผู้นำทั้งผู้เลือกคือตัวชาวบ้านด้วยคนกลัวพรรคระบบทักษิณจะคืนอดีตแต่เมื่อมองผ่านการแก้รัฐธรรมนูญที่ smooth and silk เมื่อวานทำให้มองเห็นตัวตนพลเอกประยุทธ์ในความเป็นสุภาพบุรุษนักเลงการเมืองประชาธิปไตยเด่นชัดมวยดีไม่เกี่ยงทั้งเวทีและกติกาใครก็ได้จะทักษิณจะเพื่อไทยเลือกเอาเลยจะเอากติกาแบบไหนจะใบเดียวสองใบหรือจะเขียนชื่อใส่บัตรได้ทั้งนั้นแล้วมาวัดกันให้รู้แล้วรู้แรดบนเวทีประชาธิปไตยเลือกตั้งจะจะแจ้งแจ้งไปเลยวัดใจประชาชนด้วยว่าต้องการชาติสถาบันประชาชนรุ่งโรจน์โชติสุข เศรษฐกิจนวัตกรรมพัฒนาบ้านเมืองมั่งคั่งก้าวหน้าด้วยอุตสาหกรรมปฏิวัติเกษตรหรือต้องการล่มชาติล้มสถาบันเปลี่ยนระบบกษัตริย์เป็นประธานาธิบดีให้ประเทศเป็นอย่างลิเบียอัฟกานิสถานพม่าในลาตินอเมริกาและในแอฟริกาหลายต่อหลายประเทศทุกวันนี้ประชาชนผู้เลือกพอใจแบบไหนระบบบัตรสองใบก็แทงขาดไปเลย มั่นด้วยเห็นผลงานและเชื่อในศรัทธาความจริงใจของพลเอกประยุทธ์ก็เลือกพรรคที่พลเอกประยุทธ์นำไปเลยแต่ถ้ามั่นใจในระบอบทักษิณศรัทธาในโกงแบ่งกันต้องการล่มชาติล้มสถาบันต้องการให้คนไทยตกอยู่ใต้ตีนฝรั่งระยำก็เลือกพรรคระบอบนั้นไปเลยระบบบัตรสองใบว่าไปอีกทีที่ว่าการเมืองสองขั้วนั้นคือขั้วเอาชาติเอาสถาบันกับขั้วล่มชาติล้มสถาบันที่ผ่าน คล่องกว่าคลองสุเอซในมุมผม ที่ให้เป็นไปตามธรรมชาติทางหนึ่งนายกไม่ต้องการให้เกิดประเด็นขัดคอประชาธิปไตย อีกทางในเชิงนักเลงเมื่อเขาแพ้แล้วข้องใจก็ปิดแอร์วัดใจเอากันชนิดไม่เกี่ยงเวทีและกติกาล้างตาให้ทะลุถึงดากกันไปเลยฉะนั้นปีหน้าปีหกห้าจะต้นปีหรือกลางปีเตรียมปูเสือรอเลือกตั้งในศึกชิงบัลลังก์ต่างทองระหว่างนายกประยุทธ์กับระบบ ส้มอมแดงทักษิณได้เลยแต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการเมืองพรรคนั้นนายกเหมือนเจ้าที่ไม่มีเมืองครองเมืองในที่นี้คือไม่มีทั้งพรรคทั้งสสลูกพรรคตัวท่านเองเป็นแค่ดารารับเชิญในบัญชีรายชื่อนายกของพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นแต่เมื่อจะสู้ให้รู้ขาวรู้ดำในระบบเลือกตั้งกติกาบัตรสองใบนั้นต้องดูว่าต่อใบใบต่อไปที่นายกจะหงายคือไพ่อะไรพลังประชารัฐคือเมืองที่เป็นเดิมพันในการขึ้นตะบันกับเพื่อไทยระบบทักษิณในศึกเลือกตั้งบัตรสองใบ ครั้งต่อไปไม่ใช่หรือใช่หรือเออมันก็ต้องลุ้นนะลุ้นทางทางพรรคและตัวนายกเอง ต้องเข้าใจให้ชัดที่ว่าพรรคพลังประชารัฐคือสามปอนั่นน่ะความจริงทั้งทางนิตินัยและพฤตินัยมีแค่ปอเดียวคือปอป้อมพลเอกประวิตรเท่านั้นเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในตำแหน่งหัวหน้าพรรคส่วนปอป๊อกพลเอกอนุพงษ์นั้นไม่ใช่ไม่ได้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพรรคเขาปอประยุทธ์ก็แค่ดารารับเชิญเฉพาะกิจไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเช่นกันสรุปแล้วในความเป็นพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสที่นายกปลดจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรมีสัดส่วนอำนาจในพรรคโดยตรงมากกว่าเพราะเป็นถึงเลขาธิการพรรคในขณะที่สองปอแค่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงใดๆในพรรคเลยเออมันก็น่าคิดเหมือนไม่มีสร้อยไม่มีนาฬิกาแล้วจะเอาอะไรไปวางเดิมพันในตาวัดดวงกับเขาล่ะยิ่งยุแยงกันจังว่าตอนนี้พี่ใหญ่กำลังกินใจกับน้องเล็กที่หักหน้าปลดธรรมนัสนฤมลแต่ไม่ถามไม่บอกสักคำปลดแล้วจึงบอกแบบนี้น้องยังเห็นพี่อยู่ในสายตาหรือ เมื่อน้องคนนอกพรรคหักหน้าพี่ในขณะที่เป็นหัวหน้าธรรมนัสเป็นเลขาจะให้พี่บอกธรรมนัสว่าพี่ไม่รู้นั้นบอกได้แต่ที่จะให้เขาเชื่อคงไม่แล้วนี่มองกันว่าปอป้อมกับปอประยุทธ์จะเป็นปอแปรในสัมพันธ์กันก็ตรงนี้แต่ผมกลับมองอีกด้านว่าเพราะนายกรักลุงป้อมมากหรอกไม่ต้องการสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับลุงป้อมในเรื่องนี้ถ้าบอกก่อนเรื่องธรรมนัสถามลุงป้อมจะบอกไม่รู้เท่ากับโกหกไม่จริงใจกับธรรมนัสถ้าบอกรู้ธรรมนัสก็ต้องกินใจว่าลุงป้อมขยิบตาให้นายกนั้นฆ่าดังนั้นปลดแล้วค่อยบอกจึงไม่ใช่ไม่เห็นหัวพี่ใหญ่หากแต่ไม่ต้องการให้ลุงป้อมลำบากใจหวังเซฟลุงป้อมจากคอรหาไม่ปกป้องลูกน้องในพรรคนั่นแหละเรื่องนี้แค่หนังหัวม้วนเรื่องหน้าเดือนหน้านั่นแหละจอตุงไปตุงมารีบจองตั๋วเถอะ นี่ครับเป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าติดตามนะครับสำหรับเรื่องราวภายในพรรคพลังประชารัฐและก็ความคิดความอ่านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะนำพาประเทศไทยไปอย่างไรต่อไปนะครับกับระบบเรื่องของการเลือกตั้ง บัตรสองใบที่เพิ่งผ่านสภาไปเมื่อวานนี้ครับ